ตอนนี้ ฝนใกล้จะมาถึงเต็มที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็มีพี่ชัยอยู่คนเดียวนะครับพี่ชัย <laughs> อยู่เฝ้าบ้านให้แม่ขันเชือกเดียวนะครับนอกนั้นหายไปหมดแล้วนะครับผม ก็ ทั้งแม่ขันแล้วก็น้องน้ำแตงนะครับก็ไปอยู่ที่บ้านภูผานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ควันหลายไลฟ์สดไม่ได้นะครับดูบรรยากาศนะครับนู้นกลัวเหลือเกินนะครับกลัว <laughs> สาธุ ขออย่าให้เจออีก <laughs> ขอให้มีครั้งเดียวโอ้โห นายหัวของเราเตรียมพร้อม สุดยอด <laughs> วันนี้ทีมงานของเรามาช่วยกันนะครับผมเทปูนไว้ให้น้องมงคลนะครับผม โอ้โหกว่าจะได้เทนะครับผมมาทั้งวันเลยนะครับ นี่ เกือบจะค่ำจะมืดแล้วนะครับผมเพิ่งจะได้เทนะครับผมปรับพื้นที่ปรับระดับโอ้โหกันยกใหญ่เลยนะครับ โอ้ยอดามออกไหมลูก โอ้ยปันเพิ่นหูเฮ็ดในเขา เอ้า เพิ่งเริ่มนะครับผม รถแรกนะครับผม
เสื้อบูดเนี่ยใครเสื้อบูดใครคิดไปได้ โอ้
ใส่นี่เดียวนะกูนี่นี่นี่เออ ใส่ได้อยู่หรอก กูหน่อยกูใหญ่ น้องมงคลน้อยของเราจะ ได้อยู่สบายแล้วนะครับ เอาลักขึ้นสูงๆไงเด้อลูกพี่ ไอ้มันถ่วมเนี่ยล่ะ นี่ครับโอ้ลมก็แรงนะครับผมดูดูครับ ตอนนี้ ฝนใกล้จะมาถึงเต็มที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็มีพี่ชัยอยู่คนเดียวนะครับพี่ชัย <laughs> อยู่เฝ้าบ้านให้แม่ขันเชือกเดียวนะครับนอกนั้นหายไปหมดแล้วนะครับผม ก็ ทั้งแม่ขันแล้วก็น้องน้ำแตงนะครับก็ไปอยู่ที่บ้านภูผานะครับ วันนี้สงสัยแล้วนะครับสงสัยจะไม่ได้ไลฟ์ขายผลไม้แล้วนะครับผม พี่ชัยมงคลนะครับ โอ้โหร่วมแรงแข่งขันนะครับผม ฝนตกนะครับผม ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้แม่ๆได้ดูกันนะครับผมถ้าฝนไม่ตกก็จะไลฟ์ให้ดูนะครับ แต่วันนี้ ฝนตกนะครับก็เลยต้องได้ลงถ่ายแต่คลิปนะครับผม ก็ต้องขอบพระคุณนะครับแม่ๆทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ในคลิปนี้นะครับ การช่วยเหลือ เทพื้นปูนนะครับก็ ช่วงนี้ ก็มีอยู่ เจ็ดพัน คะแนนนะครับ โอ้โหกว่าจะถึง เหลืออีก หนึ่งหมื่นสามพัน คะแนนนะครับผม ก็ฝากแม่ๆด้วยแล้วกันนะครับผมฝากแม่ๆทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาร่วมสมทบทุนนะครับผม เทพื้นปูนให้น้องมงคลน้อยนะครับเพื่อจะได้ อ่า ไม่ติดเชื้อนะครับผม ก็จะมี ก็จะได้ไม่ได้เล่นดินนะครับผม ในช่วงนี้ฝนมาแรงแล้วนะครับผมก็ต้อง โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย เพิ่งได้สามนาที <laughs> เอาสู้ๆนะครับทีมงานสู้ๆนะครับผม วันนี้ถ้า ฝนไม่ตกนี่ควันหลายก็จะไลฟ์ให้แม่ๆได้ดูนะครับผมโอ้ยน่าเสียดายเหลือเกินนะครับ น่าเสียดายมากๆ กว่าเราจะได้ ถึงขนาดนี้นี่โอ้โห กว่าเราจะได้มาถึงขนาดนี้นี่ต้องเสียเวลาเยอะเลยนะครับ เอาควานทิว โอ้โหเก่งมากเลยควานทิว อ้าว น้ำมาแล้วนะครับฝนมาแล้วน้ำมาด้วยนะฮะ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจลุงมงคลน้อยบ้านพังขันเงินของเรานะครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ นี่คือ สั่งมาแปดคิวนะครับผมแปดคิวก็ ยังไม่หมดนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ โอ้วันนี้ควันอ้วนมาแล้วนะครับควันอ้วนมาแล้วนะครับ มาทันเวลาพอดีเลยควันอ้วนนะครับผม อ่าทีมงานมาทันเวลาพอดีเลยนะครับผม ดูท่านหัวหน้าครับผม นี่ นายช่าง <laughs> นายช่างของเราไม่มีบูธบูธเลยนะครับผม <laughs> ท่านหัวหน้าโอ้โหลุยงานมากเลย ไม่มีไซส์ด้วย
น้ำหน้า ถูกต้องแล้วจังซั่นละดีแล้ว
โอ้มันต้องได้เครื่องนึงไหมเนาะ เหลืออีกเยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็ท่านหัวหน้ามาช่วยตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มีควานแฟร์ควานเม่นควาน แม็กนะครับแล้วก็ คุณพ่อก็พี่เขย ช่างชิดนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้โหกว่าจะเสร็จธุระเนาะ ทั้งหว่านข้าวและก็มาเทพื้นปูนอีก ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมขอบพระคุณคุณแม่นะครับทุกทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาร่วมสมทบทุนนะครับ เทพื้นปูนให้น้องช้างได้อยู่นะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม ครับ ก็ ต้องขอบพระคุณคุณแม่นะครับผมคุณแม่ซินดี้ไซนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ ร่วมสมทบทุนเทปูนให้น้องมงคลน้อยนะครับผม แม่ซินดี้ไซ หนึ่งพันคะแนนนะครับแม่ต้อยสองร้อยคะแนน ป้าพรนะครับออกให้ก่อนนะครับ สิ้นเดือนเนาะสองพันคะแนนนะครับ แม่เกสรสองร้อยคะแนนนะครับแม่ปราณีห้าร้อยคะแนนนะครับ แม่จุรีรัตน์ครับหรือแม่รีนะครับ หนึ่งพันคะแนนแม่นงรัก แม่เตย หนึ่งพันคะแนนป้าทิพย์อีกหนึ่งพันคะแนนยอดรวม เจ็ดพัน คะแนนนะครับผมสำหรับ ในคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับผมฝากเข้ามาให้กำลังใจนะครับผมมาร่วมสมทบทุนนะครับก็ขาดคะแนนอีกเยอะเลยนะครับ วันนี้ควันหลายก็ได้ยืม <laughs> ยืมคุณยายก่อนนะครับผมเพื่อจะให้ค่าคอนกรีตเขาก่อนเนาะ ใน โอ้ยล้มแล้ว โอ้ยทั้งสีหักบาทอีกทั้งสีบุ้มเหมือด <laughs> โอ้งานหนักงานหนัก
บ่มีกระโตกเนาะเอากระโตกมากระโตกหนังกระโตกหนัง
อืม
โตไม่แล้ว
ก็ต้องขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ทีมงานที่มาช่วยนะครับผม
เออนั่นยินเราไปสั้นนะ
ก็ฝากนะครับฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ก็ ต้องขออนุญาตจบ คลิปไปก่อนนะครับรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับควานหลายบ้านพังขันเงิน ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ว่าเทศติดมาอย่างพ่อบาทมันก็เลย